ก็มีนะครับผมมาทำใหม่ ก็ตัดทิ้งหมดรอแตกใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนแบบการนั่งคออย่างนี้ ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผม แล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกท่านด้วยครับผม มาพบกันในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ครับผมเป็นวันสิ้นเดือนครับผมวันแห่งความสุข เดี๋ยววันนี้มีไม้ให้ช่วย อย่างละสองคู่ เดี๋ยวไปดูชมกันก่อนครับผม เดี๋ยวมาคุยกันตอนท้ายรายการครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มีงานให้ช่วยด้วย <laughs> ไม้สี2ชุดแล้วก็เพชรนา2ชุดนะครับผม เดี๋ยวมาแนะนำดอกไม้กันหน่อยไหมตัวนี้จะเป็น Red Dragon นะครับผม Red Dragon ก็วันนี้ก็ขอบคุณ คุณพ่อที่อยู่ทางอุบลราชธานีมากๆนะครับผมที่โทรมาทักทายคุยด้วย ก็ขอบคุณคุณพ่ออีกท่านหนึ่งก็ลืมถามว่าอยู่จังหวัดไหนเนาะที่โทรมาวันนี้ ตอนที่ผมกำลังซื้อทุเรียนอยู่ วันนี้ครับผมเงินเดือนออกวันสิ้นเดือนครับผม ได้กินทุเรียนทั้งลูกเลย เป็นครั้งแรกนะครับผมที่บ้านผมจะมีทุเรียนกินทั้งลูกเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าซื้อมาแบบไหนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวพาดูทุเรียนผม อันนี้ ตอนนี้ก็ รับไปแล้วนะครับผม เดี๋ยว ก็วันส่งก็นัดแล้วเนาะว่าจะให้ส่งวันไหนครับผม ตัวนี้สวยมากนะครับผมตัวสวยมากนะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เองก็สวยนะตัวนี้เห็นไหม เป็นสาวสโนไวท์ดอกโตนะไม่ใช่ไม้ดอกเล็กนะครับผมดอกโตสวยๆเลยครับผม วันนี้ก็มาสวัสดีกันวันที่เดือนผม เดี๋ยวพาดูไม้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้เป็นดอกมาที่แตกไปหน่อย ดอกแรกจะแตกอย่างนี้แหละชอบแตกจังไม่รู้เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นจักรพรรดิเหมือนกันโอ้ย ตำซะแล้วอย่างแรงเลย <laughs> จักรพรรดินะครับผม ตัวนี้ก็ สร้างจากจักรพรรดิกิ่งเดียวกันเลยแต่ว่าได้มาแบบนี้สวยมาก อีกต้นหนึ่งก็จักรพรรดิเหมือนกันครับผม อันนี้ก็สวยมากครับผม แต่ว่าต้นนี้ไม่เท่าไหร่นะลองเป็นลองต้นที่ปล่อยอยู่แต่ว่าผมก็จะเอาไว้สร้างงานต่อไว้ทำเป็นสายพันธุ์แล้วก็จะทำไปเรื่อยว่าจะดูสวยได้แค่ไหนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ มีถามมาอยู่เนาะว่าท่านไหนถามลืมแล้วแหละว่าท่านไหนถามบ้าง ก็ไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็มีถามมาอยู่เนาะอันนี้ชมพูที่สวยๆแบบนี้ โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็ ด้วย เหมือนกันเนาะถามมาเหมือนกัน กำลังทำงานผมก็เสียบงานอยู่เนาะก็ทำไปเรื่อยผมเองก็ จะทำงานได้ช้าหน่อยนะ เพราะว่าต้องมาทำงานด้วย อันนี้แดงแป๊ดเลย ก็มีหลายท่านอยากรู้ว่าผมทำงานอะไร เดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่าทำงานอะไรทำงานตรงไหนที่ไหน เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายรายการครับผม อันนี้เป็นไม้กลุ่มเล็กอันนี้ เสียบสองกิ่งอันนี้ ได้ดอกที่จัดจ้านมาก อันนี้ หงเหินได้สมบูรณ์แบบมากครับผมสวยมากต้นเล็กนะเนี่ยต้นเล็ก เสียบสองกิ่ง ตัวหนึ่งไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ว่าผมเสียบขาวหรืออะไร ไม่รู้นะ เพราะว่าไม้ใบจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเพราะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ตัวนี้หงเหินสวยมาก ต้นเล็กครับผม บางครั้งต้นเล็กก็ได้ต้นที่สวย จริง ๆ แล้วบางต้นก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่ไม่สมบูรณ์เองต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองอันนี้เล็กไป แต่ว่าดอกไม่สมบูรณ์เพราะไม้จะไม่สมบูรณ์นะไม้ไม่ได้กินน้ำเลยช่วงนี้ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งโอ้ยมือสั่นมากๆอุ้ยวางวางวางเถอะ แหมใจสั่นไม่พอมือก็ยังสั่นอีกต่างหากตั้งไว้ดีแล้ว อันนี้ก็มังกรทองตัวนี้จองแล้วเนาะขอบคุณที่สุดนะครับผม ตัวนี้ก็แปลกออกมาเหมือนกันตัวนี้จริงๆตัวนี้จะเป็นปีนังนะแต่ว่าทำไปทำมาทำไม เป็นปีนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ปีไหน ก็ปีนี้แหละ เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่บ้าง ตัวนี้ก็มีจองแล้วนะครับผมคือไม้อย่างนี้ยังส่งให้ไม่ได้คือ อันนี้มังกรจะออกดอกก่อนเพื่อนจะมีสิวนนท์ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะใส่มั่วๆไป จะซ้ำกันไหมเอ่ยไม่รู้นะ ก็เพราะมาไล่กี่เกินไป แต่ก็โอเคนะ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนั่นแหละ ไม้อย่างนี้ต้องรอก่อน กิ่งยังไม่แข็งแรงพอไม้ติดใหม่เองครับผมต้องรอก่อน ถ้าส่งไปเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกิ่งหักอะไร ก็อีกต้นหนึ่งที่คุณพี่บอกว่า นะบอกว่าไม่พูดนะ บอกว่านะต้นนี้ อันนี้ไม้เรานี่จะต้นใหญ่มาก อันนี้ฮอลแลนด์รากสวยมาก อันนี้โตมากนะครับผมโตกว่าผมอีกไม้ต้นนี้สองต้นนี้โตมากนะใช่ไม่ใช่ว่าโตนะครับผม อันนี้มังกรทองจะชอบออกกับเพื่อน ก็มีขาวมีอะไรหมดนั่นแหละมีมั่วไปหมดนั่นแหละ อันนี้เป็นยักษ์อันนี้จะเป็นยักษ์ อันนี้เป็นยักษ์ซาอุครับผม อีกตอนนึงก็ยักษ์ซาอุเหมือนกัน ตอนนี้ผมตอนนี้ โอเคนะตอนนี้ แดงสวยมากออกแดงมากกว่าเพื่อนเลย โอ้ลืมให้ดูงาน มาดูตัวนี้ที่ผมเอามาถ่ายดูว่าที่ผมเสียบกิ่งเล็กอะไรไว้ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ไก่โควิด ตัวนี้แดงอะไรไม่รู้หรอก ตัวนี้ก็จริงๆก็เอาอะไรเรนโบว์มาใส่นะแต่ว่าดูดอกดูเหลืองออกมา แล้วก็มีสีชมพูเรนโบว์ออกมาอยู่โคตรสวยตัวนี้โคตรสวย ตัวนี้สามสีนะนี่สามสีสี่สีกับสีต่อเดิมมั้งแต่สามสีสามสีกับ สี่สีนี่สีหนึ่งนี่กิ่งหนึ่งจะเป็นสี่สีหน้าต้นนี้เป็นสีขนาด ย่อมย่อม จะไปกับต้นนี้ ตัวนี้นะไปกับตัวนี้นะ ตัวนี้นะไม่บอกชื่อหรอก อันนี้จะโตอันนี้จะเล็กมานะแต่ว่าถ้าถ่ายต้นนี้ต้นเดียวต้นนี้จะโตถ้ามารวมกันกับต้นนี้ต้นนี้จะโตเห็นไหมจะเป็นแบบนี้เองไหมผม แพงคู่นี้ขอที่440เลยพร้อมค่าส่งผมขายไม้แพงบอกตรง จริงขายจริงขายแพงมากมาดูตัวนี้เล็ก ไม่เข้าตัวเท่าไหร่นะสูงยาว เหมาะที่จะไปสร้างสายพันธุ์เหมาะที่จะไปสร้างสายพันธุ์ตัวนี้เป็นสบายนางที่สวยมากอันนี้เป็นไม้ที่สีเข้มมากต้นนี้นะเสียบขึ้นมาได้สวยมาก ตัวนี้กิ่งเดียวนะอันนี้สองกิ่งนะอันนี้ได้กิ่งเดียวมันแตกกิ่งให้ อันนี้เป็น ปทุมมา แต่ต้นนี้ผมเอามาทำเนี่ยเป็นนอนนี่นอนทำไม่เล่นหรอก มีสองกิ่งแต่ว่าเสียบสองสีเอาไว้นี่ จะสองสีหรือสองอะไรไม่รู้หรอกต้นนี้นอนกินนะนอนกินบอกว่านอนกินนะเนี่ย โอ้ไม่ทันอันนี้ก็ ระฆังทอง ระฆังทองดอกสวยนะระฆังทองเนี่ย คู่นี้เอาไป400ราคาส่ง อันนี้400นะสามต้นนี้400ราคาส่ง ทุกท่านต้องชอบตัวนี้ราคาถูกสามต้นได้400ราคาส่งแต่ว่าตัวนี้ ว่าเท่าไหร่เมื่อกี้400เท่าไหร่ เออเถอะใช้กล่องยาวไงกล่องยาว440ก็แล้วกันกล่องยาวตัวนี้ก็กล่องยาวเหมือนกันแหละ ตัวนี้กล่องยาวเหมือนกันนะหรือจะให้420ก็ขอบคุณนะค่ากล่องด้วย ก็มีเพชรบรรณาด้วยเพชรบรรณาอันนี้ เอาแบบพิเศษเถอะ <laughs> วันที่เดือนเด็กได้ตังค์ จริงๆพิเศษเลยอันนี้ไม่มีค่าส่ง400 บาทส่งสักกระถาง อันนี้คู่นี้นะ แล้วก็คู่นี้ อันนี้เป็นคู่ที่7อันนี้คู่ที่6อันนี้ก็ไม่มีค่าส่งเหมือนกัน400 บาทหาคันไหนจะดีจะช่วยเหลือเราไปนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผม อันนี้เอามาโชว์ ตัวนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่นคือผมแต่ก่อนที่ทำงานใหม่ๆจะมีคุณพี่ที่อยู่โรงพยาบาลขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมที่โรงพยาบาลขอนแก่น ได้ช่วยเหลือเรื่องเมล็ดพันธุ์ยักษ์ญี่ปุ่นไหมผม รู้ไหมคุณพี่เอามาเพาะงอกกี่เม็ดงอก10 เม็ดเอง <laughs> เมล็ดคุณพี่ส่งมายังไม่แห้งดีนะครับผมยังไม่แห้งดีเนาะก็เลยทำให้ไม่งอกแต่ก็ได้มาอยู่นะต้นทุนของคุณพี่ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าลายคุณพี่อยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้จริงๆนะคุณพี่ไม่เห็นจริงๆเนาะ อยากให้คุณพี่ทักมาจังเลยอยากจะให้ต้นนี้คุณพี่ไป คือคุณพี่ช่วยเหลือผมมาผมก็อยากช่วยกลับนะคุณพี่ ก็อยากให้ต้นนี้พี่จริงๆนะคุณพี่ที่อยู่ทาง ขอนแก่นที่ส่งเมล็ดพันธุ์ให้ผมนะที่ส่งยักษ์ญี่ปุ่นให้ผมจำได้ไหมเอ่ยหรือว่างอกแค่10 เม็ดเองแต่ก็นี่แหละผลผลิต โตแล้ว <laughs> สร้างงานให้แล้วนะครับผม ก็หลายท่าน ถามว่าขายทุกวันเอาเงินไปไว้ที่ไหนเอาไปทำอะไรมีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าอยากรู้จริงๆผมก็จะพูดจริงๆ ผมจะเป็นพูดแบบนี้แหละไม่ปิดบังอะไรนะ แล้วก็ไม้บางท่านนะที่ส่งมาที่ทำมาได้ที่เน่านะก็มีเยอะนะที่ผมยังทำไม่เสร็จผมต้องรอกิ่งใหม่ให้แตกขึ้นมากิ่งต้นตออย่างนี้ กิ่งเขาทำไม่ได้มันเน่าอะไรก็ต้องรอกิ่งแบบนี้ขึ้นมาใหม่ถึงจะมาสร้างงานให้ มันก็จะนานเห็นไหมไอเนี่ยผีเสื้อจะมาวางไข่ไหมเนี่ยตัวนี้แหละ ที่จะเกิดเป็นหนอนเนี่ยผีเสื้อกลางคืนจะเป็นแบบนี้นะ เธอสวยมากผีเสื้อกลางคืนแต่ว่าเธอร้ายจัง ไปเถอะอย่าอยู่เลยไปแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังด้วย คือ บางท่านนะก็รอไม้นาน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 จนเซ็งเลยจนเกิดอาการวิบ ก็ไม่ขอรับไม้ก็มีนะบอกว่าโยคีก็เอาไว้เถอะเนาะน้องเอาไว้ทำสร้างงานต่อ รู้ไหมว่าไม้อย่างนั้นนี่ต้นหนึ่งนะ ที่ทำไม่ได้กิ่งเขาเน่าก็อะไรไป ผมก็เลยมาตั้งเขาก็เลยมาเสียบวิธีแก้ก็มีนะครับผมมาทำใหม่ก็ตัดทิ้งหมดรอแตกใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนแบบการนั่งคออย่างนี้ ไม้อย่างนี้จะไม่ได้ขาย ไม้แบบนี้จะถูกส่งออกไปอีกที่หนึ่งครับผมคือไม้ท่านไหนที่เจ้าของบอกว่าเราไม่เอาเราเบื่อมากแล้วเรารอคอยนานมาก ผมจะส่งไปอีกที่หนึ่งอยากรู้ไหมว่าที่ไหนเดี๋ยวพูดให้ฟังตอนท้ายรายการครับผมว่าจะส่งไปที่ไหน อันนี้ก็โอเคนะไม้มีอยู่2คู่นะคู่หนึ่ง440คู่หนึ่ง420ก็แล้วกันให้มันสมดุลกับค่ากล่องนะอันนี้กล่องยาวนะไม้กล่องยาวแต่ว่าแพง ทำไมถึงขายแพงเพราะว่าคุณพี่มีตังค์กับคุณลูกคุณพ่อนะผมจะขายแพงผมบอกตรง และอยากรู้ว่าเงินที่ผมได้มาไปที่ไหนเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง ก็โอเคนะก็เพชรวนานี่ไม่มีค่าส่งนะ400อันนี้พิเศษมากส่งทั้งกระถางเลยนะครับผม เดี๋ยวไปนั่งคุยเรื่องราวแป๊บนึงครับผมแล้วค่อย ว่ากันว่า ท่านไหนยังจะช่วยต่อไปไหมว่าเราจะยังช่วยรับไม้จากผมไหมหรือว่าพอกันเถอะนะครับผมไปนั่งคุยกันแป๊บนึงครับผม ครับผมก็สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันที่ โอเคมากที่บ้านมีทุเรียนกินแบบเป็นลูกเลยผมเป็นครั้งแรกที่ผมซื้อทุเรียนเป็นลูกไม่เคยนะไม่เคย แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีแล้วก็เป็นที่วันที่เดือนด้วย ยังอยู่หลักฐาน <laughs> ชิ้นหนึ่งโอเคเป็นของผมชิ้นนี้ ก็ แบบถึงบ้านครับผมก็เอาวางไว้ ที่ตรงแม่นั่งดูทีวี คือไฟ <laughs> พูดถูกไหมเนี่ย ดีใจมากครับผมแกดีใจมากที่ได้กินทุเรียน เป็นสิ่งที่แม่ชอบด้วยแต่ว่าพ่อคงยังไม่มาเจอถ้าเจอก็จะโดนบ่นว่าซื้อมาทำไม <laughs> มันแพงมากไหม440 บาทครับผมลูกนั้น 440 <laughs> บาทนะครับผม ก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือครับผมจนมีทุเรียนกินเป็นลูกเลยครั้งแรกที่บ้านผมมีทุเรียนกินแบบเป็นลูกๆ <laughs> โอ้น้ำลายไหลเลยอยากกินทุเรียนอีก <coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณแล้วก็ อยากทราบว่าผมทำงานอะไรไหม ก็วันนี้ที่ผมบอกว่าผมไปทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือผมก็ไปทำงาน งานที่ผมทำก็จะทำงานแบบนี้ครับผม ผมทำงานเป็นลูกจ้างครับผมเป็นคนงานก็ ในหน่วยของในส่วน ในหน่วยของราชการแห่งหนึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับผมเจ้าทำงานใช้แรงงาน ทุกอย่างทั่วไป ที่ให้ทำจะทำแบบนี้นะครับผม เหนื่อยไหมสุดๆแต่ว่าเวลาที่ผมพัก ก็มีเวลาพักบ้างเนาะแล้วก็กลับตอนเย็นเราถึงบ้านเราก็ผ่อนคลายมีความสุขก็ได้มาเจอกับคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อและก็ได้มาทำงานตัวเองทำชวนชมของตัวเองถามว่าทำชวนชมเยอะไหม เยอะครับผมทำเยอะ แต่ว่าตัวในโตก็เอามานำเสนอขาย แล้วว่าเงินไปไหนเงินขายทุกวัน ส่วนหนึ่ง จะเป็นการซื้อกับข้าว ดำรงชีวิต ซื้อยาให้แม่ด้วยซื้อนู่นซื้อนี่ เสื้อผ้าเดี๋ยวดูกางเกง ได้กางเกงใหม่ด้วยหนึ่ง โชว์หน่อย <laughs> อยากโชว์กางเกง วิ่งเก้าอี้ไปไหน อยากมีกางเกงสวยๆใส่อยากมีเสื้อสวยๆกางเกงดีๆใส่ตัวหนึ่ง ก็ให้ของขวัญตัวเองครับผม ซื้อมาแล้วแหละกางเกงซื้อมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้ว แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งก็จะถูกเก็บ ประมาณวันละ100บางวันก็ถึง200นะเก็บในเอาไว้ใช้เวลาจำเป็น เวลาที่ ต้องมาใช้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการลงทุน การซื้อกระถางซื้อกาบมะพร้าวสับซื้ออะไรเยอะแยะที่เอามาลงทุนซื้อปุ๋ยซื้ออะไรการลงทุนทำคนชมต่อไป และ อีกส่วนหนึ่ง จะถูกยืมไป อันนี้เรื่องจริง ก็ไม่ใช่ว่าคนมีเงินหน้าใหญ่โตจะให้ใครยืมเงินนะครับผม คือ ทุกคนมีความเดือดร้อนหมดผมเองก็เดือดร้อนเหมือนกันนะเดือดร้อนเหมือนกัน คือเงินที่ให้ยืม ก็เป็นเงินของคุณลุงคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณพี่ทั้งนั้น คือคนในละแวกหมู่บ้าน บางทีก็มีเพื่อนด้วยเพื่อนทำงานด้วยกันด้วย คือความลำบาก บางคนเนาะก็ว่าลูกเปิดเทอม ผมก็ให้ยืมไป ทำไมคำว่าลูกเปิดเทอมต้องให้ยืม ผม อยากเรียนหนังสือตอนเป็นเด็กแต่ว่าไม่เรียนหนังสือ ไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีโอกาสได้เรียนก็ให้ยืมในส่วนนี้ แล้วก็คนที่ว่าเจ็บป่วย คนทางบ้านเจ็บป่วยมีญาติมีพี่น้องมีพ่อแม่หรือว่ามีลูกเจ็บป่วย อันนี้ผมให้ยืม เพราะว่าผม แต่ก่อนแม่อยากรักษาโรงพยาบาลบ่อยมากเวลาไปหายืมเงินใครไม่มีใครให้ยืมเพราะว่าเขารู้ว่าเรายืมแล้วไม่มีปัญญาที่จะใช้เขาก็จะไม่ยืมแต่ผมให้ยืม และก็ ตอนนี้โรคระบาดวัวเป็นโรคระบาด ก็มายืมขอยืมแทบจะทุกวันว่าจะเอาไปฉีดยาให้วัวเนาะแล้วก็ให้คุณหมอมาฉีดยาให้วัว ผมก็ให้ยืมไปเพราะว่าวัวตัวหนึ่งก็ราคาต้องหลายหมื่น ผมให้ยืมคนที่ยืมผมยืมเงินผม บางคนก็มีเงินเดือนบางคนก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนเลย คนที่ไม่มีเงินเดือนผมให้ยืม ผมจะได้คืนไหม น่าจะไม่ได้คืน อันนี้เรื่องจริงๆนะ เพราะว่าเขาไม่มีจริงๆเขาถึงมายืมเพราะด้วยความจำเป็น ด้วยความเจ็บป่วยมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือว่าจะมีลูกหรือว่าการเปิดเทอม อันนี้รายได้มีจริงๆไม่มีรายได้จริงๆผมก็ให้ยืมจริงๆแต่ว่าจะได้คืนวันไหนหรือไม่ได้คืนผมก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนั้นนะได้คืนก็เอาคืนไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่เงินผม เงินคุณพี่ใช่ไหมคุณลุงด้วยคุณป้าด้วยที่ซื้อชมจากผม ผมก็จะทำแบบนี้ครับผม คือมันต้องเข้าใจนะผมไม่ใช่มีอะไรนะไม่มีเลยนะไปทำงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีรถยนต์กับเขาหรอก ก็ไม่มีอะไรดีไม่มีสิ่งที่ดี ก็มีแค่นี้แต่ผมก็ให้ยืมบางครั้งก็ โอ้ เจ็บป่วยคือมีลูกเจ็บป่วยมีแม่เจ็บป่วย ผมว่า มารอที่บ้านแต่เลิกงานตอนเลิกงานถึงบ้านก็มารอที่บ้านผมก็ เดี๋ยวนะพรุ่งนี้จะหาให้นะคือการหาให้พรุ่งนี้คือผมต้องมาขายชมในคืนนี้ให้ได้ แล้วผมก็จะได้เงินพรุ่งนี้ไปให้ผมจะทำแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอานะผมก็จะพูดแบบนี้พอได้เงินมาแล้วตอนเย็นผมก็ไปทำงานแล้วเลิกงานก็ถอนเงินมาให้ ผมก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะไม่มีเงินในบัญชีมีเยอะไหม ก็หลักพันนะก็ประมาณเต็มที่ก็ไม่ถึง 5-6 พันหรอกประมาณนั้นนะ งานที่ทำ ลูกจ้างชั่วคราวก็เดือนก็ แล้วแต่เนาะบางเดือนก็21แรงบางเดือนก็22แรงก็ตามแต่ที่จ่ายนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นรายได้ที่ต้องได้รับทุกเดือน เป็นเงินที่ได้และมีความสุข หายเหนื่อย ก็ทำแบบนี้ ทำบุญไหม ก็ทำมาผ้าป่าอะไรก็ทำใส่ซองละ40 50บ้างก็ทำในหมู่บ้านหรือว่าถ้ามีงานประจำปีบ้างจะเยอะหน่อยคือพ่อแม่แก่ๆแล้วก็อยากให้แกทำบุญอาจจะครั้งละ 1,000 นะ 1,000 ถึง 2,000 เลยนะอันนี้ทำบุญในหมู่บ้านคือบุญประจำปีของหมู่บ้านนั่นแหละจะเยอะหน่อยตัวนี้จะหนักหน่อย <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ แบ่งมีหลานด้วยที่ต้องใช้มีพี่สาวด้วยอะไรด้วย แต่ว่าหนี้สินผมมีทางบ้านมีหนี้สินเยอะนะหนี้สินเยอะคือ นั่นแหละจะกู้เงินของ ในระบบของราชการของหลวงกันแหละ <laughs> น้องไม่ต้องพูดหรอก <laughs> ก็แหละเป็นหนี้อยู่ไม่ใช่เป็นหนี้นะครับผมหนี้เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ต้อง ช่วยสิ่งที่ผมช่วยใครได้ผมก็ช่วยไป ก็อันไหนช่วยไม่ได้ก็ไม่ได้ช่วย <laughs> แล้วไม้พี่ท่านส่งมานะขอบคุณนะบางท่านไม่รับคืนวิทย์ปั๊บ รู้ไหมไม้เหล่านั้นจะสูงไปไหน เรารู้จักคุณพี่ก็มีหลายท่าน อันนี้ขออนุญาต พูดเนาะอาจจะไม่สุภาพบางท่านอาจจะพิการ บางท่านก็จะมีรายได้ที่น้อยน้อยเอามากๆแต่ว่าก็มารับชมผมอยากได้ชมไปเลี้ยง ผมก็จะเอาไม้ส่วนนี้ยกให้ส่งให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้บาทเดียวผมก็จะส่งแบบนี้ไปให้ และผู้ที่รับก็จะมีความสุขได้ไม้ที่สวยเอาไปดูเวลาที่ เงาเงาอะไรประมาณนั้นนะเหมือนกับผมที่เงาแหละที่ไม่มีใครแล้วก็บางท่านผมก็จะให้เมล็ดไปด้วย แนะนำวิธีการปลูกการเพาะ แล้วก็เอาไว้ถ้าเป็นอาชีพ ถ้าเราทำได้ทำสวยขายได้ครับผมต้นละ20-50 บาทก็ขายได้ ก็20 บาท50 บาทวันหนึ่งถ้าต้นละ50 บาทขายได้วันหนึ่ง2ต้นก็ได้100 บาท ก็สามารถซื้อกับข้าวได้ครับผมก็จะทำแบบนี้ ไม้ที่ส่งมาไม่ได้ไปไหนไม่ได้นำขายนะที่ไหนท่านไหนเกี่ยวของไม้ด้วย เราไม่เอา ผมก็อย่าเอาไม่เอาเอาเอง <laughs> จะส่งให้ไม่เอาเอาเองก็ขอบคุณนะครับผมท่านก็ได้ทำบุญเหมือนกันไม่ได้ไปไหนครับผมไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้เอามาลงขายเลย ก็เป็นแบบนั้น ทันทีที่ขายไปก็ไม้ตัวเองที่ทำขึ้นที่ซื้อต่อมาทำ จะขายออกไป จะเป็นแบบนั้นนะครับผม แล้วก็ เรื่องอะไรอีก นึกออกเนาะ แล้วก็คนก็จะเป็นแบบมานี้ประมาณนี้จะเขินไหม <laughs> จะเขินด้วยคุณพี่ก็ไม่ใช่เงินตัวเองแต่ว่าผมเสียดายเงินไหมที่ให้คนนั้นยืมคนนี้ยืม ทำไมไม่เอาเงินเก็บไว้เอาไปดาวน์รถ ประขับกับเขาได้ซื้อเสื้อผ้าที่สวยเผื่อจะมีใครทุกคนมาชอบ จะได้มีคู่ครองจะไม่อย่าให้ได้ไม่ต้องเหงาจะไม่ต้องโดนคนอื่นดูถูกว่าเป็นคนที่ไม่เกียมตัวกระจอกแบบนั้นแบบนี้ สำหรับผมนะ ถ้าการจะมีคู่สักใครคนหนึ่ง ถ้าผมมีรถเนาะมีรถมีบ้านหลังที่สวยมีรถมีบ้านมีเสื้อผ้าดีใส่ มีสร้อยทองใส่ประมาณนี้ ถ้าผมมีแบบนั้นแล้วก็มีผู้หญิงไม่ชอบ ผมก็จะไม่ชอบ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ผมต้องการคนที่อยู่ผม รับผมในสภาพที่ผมเป็นในฐานะผมในการเงินในหน้าที่การงานผม พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ร่วมฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เวลาเจ็บป่วยพร้อมที่จะอยู่ข้างๆผม ผมต้องการแบบนั้น นะครับผมคุณพี่ <laughs> เคลียร์ไหม ก็ผมก็มีความสุขดีนะถึงมีหนี้สินเยอะก็มีความสุขดีก็มีความสุขมีเพราะว่ามีทุกท่านยังช่วยเหลืออยู่ก็ได้ขายไม้ทุกวันครับผมไม่ทุกวันก็ขอบคุณคุณพี่ที่อยู่นราธิวาสมากเดี๋ยวจะส่งให้ วันเสาร์เพราะว่าไม้ที่ผมส่งคือจะมีบริษัทจะ2 กล่อง3 กล่อง4 กล่องก็บริษัทจะอยู่ใกล้หน่อยคือจะทำงานอยู่แถวไอ้คนที่ทำงานกับบริษัทจะอยู่ข้างๆบ้านผมเองจะรับไปส่งที่บริษัทให้ ตอนเช้ารับไปส่งที่บริษัทให้ตอนเช้าแล้วก็ส่งมาเสร็จให้ผมก็เลยส่งกลับวันเย็นๆ แต่ว่าถ้าหากเป็นจังหวัดที่บริษัทไว้วิ่ง ผมต้องไปส่งตัวเองในวันเสาร์ไปส่งที่ไปรษณีย์จะเป็นแบบนั้นนะครับผมถึงล่าช้าถึงต้องว่านัดเป็นวันเสาร์ ก็จะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็เรื่องไหนจะพูด น่าจะหมดชีวิตผมก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณลุงทุกท่านพระคุณเจ้าด้วย เงินที่ได้มาจะไปอย่างนี้ครับผมจะหมุนไปอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ของผมผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้หยิบยื่นชื่อได้กินอาหารซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารด้วยข้าวสารก็จะหมดแล้วครับผมก็ซื้อข้าวสารด้วยแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าน้ำค่าไฟประมาณนั้นนะครับผมก็แบ่งทำบุญด้วย เงินทำบุญก็เงินใครก็เงินทุกท่านมันเหมือนเดิมครับไม่ใช่เงินผม เดี๋ยวผมเป็นคนออกแรงผมเป็นคนหามาท่านเป็นคนยื่นให้จะเป็นแบบนั้นนะครับผม ก็ ส่วนท่านที่ยืมเงินผมไป ถ้ามีเขาก็ไปยืมเนาะถ้ามีถึงยืม ถามว่าทำไมไม่ให้คนที่มีเงินเดือนยืมทำไมต้องให้คนที่ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนยืม และจะได้คืนไหมใช่ครับโอกาสที่ได้คืนแทบจะไม่เป็นที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือน แต่ผมให้เพราะว่า ด้วยความลำบากจริง ก็รู้จริงต้องรู้จริงดูจริงว่าใช่ไหมมีคนเจ็บป่วยจริงไหมได้เข้าโรงพยาบาลจริงไหมแล้วก็ลูกหลานจะเปิดเทอมจริงไหมอันนั้นผมจะให้ ก็ไม่ใช่ว่าจะโอ้โหให้โอ้คนที่ยืม1,000 2,000จะไปเที่ยวโอ้ยหมดติดเด้อครับผมแบบว่าได้ครับผม จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเคคลิปนี้นานแล้วบ่นเยอะไปขอเกี่ยวคลิปนี้เลยครับผมขอบคุณที่สุดขอบคุณมากและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อผมลืม ขอแถมนิดนึงก็ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผมสำหรับท่านที่ คอยส่งเสริมผมอยู่เบื้องหลังที่คอยแชร์ผมแล้วก็ ส่งข่าวของผม ให้กับเพื่อนๆญาติๆรับรู้แล้วก็ได้เข้ามาช่วย รับ เมล็ดเชิญชมบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณท่านที่อยู่ เบื้องหลังข้างหลังเนาะก็ขอบคุณท่านมากที่สุดนะครับผมขอบคุณมากครับผม จบเลยเนาะจบแล้วครับผม ก่อน